สำนักงานกปร.จัดโครงการค่ายเยาวชนรู้งาน สืบสานพระราชดำริ รุ่นที่ 4 ขึ้น เพื่อเป็นการต่อยอดขยายผลการเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ พระมหากรุณาธิคุณ และพระราชดำริที่ได้พระราชทานผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆ
สำนักงานกปร.ได้จัดโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริเนี่ยต่อเนื่องกันมาปีนี้เป็นปีที่ 4 ซึ่งเรามีกำหนดจัดทั้งหมด 8 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ก็เป็นเยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยของภาคกลาง มารวมเรียนรู้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายแห่งนี้ มาเห็นว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำริให้ดำเนินการ ณวันนี้เนี่ยได้เกิดตัวอย่างความสำเร็จที่ชัดเจน ได้ให้เขามาสัมผัสว่าสิ่งดีๆเหล่านี้ แล้วให้เขานำไปเผยแพร่กับทั้งตัวเขาเองทั้งเยาวชนคนอื่นๆ และก็ครอบครัวเขา เรามีทั้งสอนให้เขาเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้เห็นได้เรียนรู้ และจะได้นำไปเล่าต่อๆกันไป ในขณะเดียวกันเมื่อจบจากค่ายนี้แล้ว เราอยากให้เขาไปคิดต่อการได้เห็นของจริง ได้เห็นความสำเร็จแล้ว ไปสู่การปฏิบัติและขยายผลกับตัวของ เยาวชนนิสิตนักศึกษาต่อไปได้อย่างไรครับ
การให้ความรู้ผ่านโครงการนี้ จะเป็นความรู้เชิงบูรณาการ ผสานการเรียนรู้จากพื้นที่จริง พร้อมกับคัดเลือกตัวแทนเยาวชน ร่วมเป็นมัคคุเทศก์ประจำภาคของสำนักงานกปร.ด้วย